คลิปนี้เราก็จะมาตะไบทรงอัลมอนด์นะคะ ตะไบทรงอัลมอนด์ก่อน อันดับแรกแล้วก็วัดกึ่งกลางก่อนนะคะ นี่กึ่งกลางก่อน แล้วส่วนที่เราจะออกก็คือ ตรงนี้มาถึงตรงนี้นะคะ ตะไบจากตรงนี้ค่ะ มาถึงตรงนี้ก่อน ให้โค้ง ตรงนี้ ค่ะตะไบมาถึงตรงนี้ ให้เขามีความโค้งหน่อย เราก็จับเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยว จับแบบนี้ นิ้วโป้งอยู่แบบนี้ หักข้อมือ ข้อมือหักขึ้น ค่ะ จับด้านนี้ ด้านนี้ปลายนะคะ เราก็บิดข้อมือขึ้น เล็บอยู่แบบนี้ โฟกัสตรงที่เราจะเอาออกก็คือ บริเวณนี้ถึงกึ่งกลางค่ะ ทำทีละข้างก่อน จับด้านนี้ วาง สีนะคะ สีไปกลับจะลากยาวก็ได้ค่ะ นี่ค่ะ ต่อไป ลากไปกลับไปกลับนะคะ เห็นไหมคะเนี่ยเอาครึ่งหนึ่งออกก่อนนะคะ ตรงนี้ แต่อย่าเพิ่งมาตรงปลายนะคะ เราเอาช่วงนี้ค่ะ เราเอาช่วงนี้นะคะออก นี่ค่ะ มันจะมีความโค้ง ไม่เป็นเหลี่ยมนะคะ เขาจะโค้ง นี่นะคะ ค่ะ วางตรงนี้ ตะไบยังไม่มาถึงตรงนี้นะคะ ยังไม่ถึงช่วงนี้นะคะ ยังอยู่ที่ช่วงนี้อยู่นะ จะไม่มาอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวปลายเขาจะสั้นลงค่ะ อย่าเพิ่งมาตรงปลายเล็บแบบนี้นะคะ ให้อยู่ที่ข้างเล็บก่อน นี่ค่ะ แล้วก็มาเก็บงานด้านล่างบ้าง ค่ะ จะได้ลักษณะนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเพิ่ง 100% นะคะ แล้วเราก็มาเอาฝั่งนี้ออกค่ะ ฝั่งนี้บริเวณนี้ค่ะ จากตรงนี้นะคะ ยาวมาถึงตรงนี้ค่ะ เอาตรงนี้ ยาวมาถึงตรงนี้ จะพึ่งตะไบมาตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเล็บจะสั้นลง ค่ะ เอาด้านข้างออกก่อนนะคะ นี่ อันนี้ยังไม่ 100% นะคะ เห็นไหมคะแล้วว่าเราจะไม่ได้มายุ่งกับส่วนนี้เลยนะคะ เราตะไบแค่ตรงนี้มาถึงตรงนี้ ความยาวก็ยังเท่าเดิมนะคะ เพราะว่าเรายังไม่ได้ตะไบปลายตรงนี้ออก เราแค่ตะไบจากตรงนี้ถึงตรงนี้ ค่ะ เวลาที่เราปรับทรงนะคะ จากทรงเหลี่ยมมาเป็นทรงอัลมอนด์ปรับให้ดีนะคะ ทีนี้ก็มาเก็บงาน เก็บงานก็ยังไม่ได้มาเบียดตรงนี้นะคะ ช่วงนี้ค่ะ ต้องระวังค่ะ เดี๋ยวเขาจะหายไป เราแค่ตะไบให้ balance กัน ทีนี้ก็มาตะไบฝั่งนี้ค่ะ เอาช่วงนี้ออกนิดนึงค่ะ เราก็มาเช็คดูนะคะ เช็คดูกึ่งกลาง กึ่งกลางตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วถ้าทรงมันเราก็เช็คด้านหลังก่อนลืมเช็คด้านหลัง เช็คตรงนี้ก่อน อันนี้อัลมอนด์นะคะ ค่ะ แล้วเราก็ใช้บัฟมาบัฟ บัฟแล้วก็บัฟตั้งแต่ด้านข้างตรงนี้เลย บัฟมาแบบนี้ แล้วก็ลงนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ขึ้นแบบนี้ อันนี้คือบัฟหน้าเล็บนะคะ เอาวางไว้ด้านล่างนะคะ ด้านล่างของเล็บ ค่ะ ใช้บัฟให้เนียนนะคะ เดี๋ยวเรามาเช็ดเล็บออกก่อนเนาะ เช็ดดินสอออกก่อน สังเกตดูนะคะ นี่คือการปรับทรงแบบง่ายๆเลยค่ะ เราจะไม่มารบกวนตรงนี้นะคะ บริเวณนี้ยังอยู่เหมือนเดิมค่ะ บริเวณนี้นะคะยังอยู่เหมือนเดิม ตรงนี้มีความโค้งกำลังพอดีค่ะ ค่ะ ตรงไหนเบี้ยวเราก็เอาออกได้นะคะ ค่ะ พยายามให้เล็บมันเป็น จุดกึ่งกลางนี้ค่ะ กับตรงนี้ มองให้ออกนะคะ สายตาของเราก็วัดจากตรงนี้ถึงปลายเล็บเป็นยังไง ตรงไหม ความโค้งของเขา โค้งสวยหรือยัง อัลมอนด์ก็มีหลากหลาย รูปทรงนะคะ ไม่ได้ตายตัวนะว่าอัลมอนด์เธอจะต้องเป็นแบบนี้นะ อัลมอนด์ของบางคนก็แหลมตูดอัลมอนด์แหลมแหลมบางคนก็ออกมนนิดๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทรงมนกับอัลมอนด์ก็คนละแบบนะคะ อันนี้จะเป็นอัลมอนด์ค่ะ ช่วงนี้เขาก็จะเล็กลงค่ะ แต่ทรงมนเนี่ย ต้องดูเนี่ยค่ะว่าบางคนหน้าเล็บกว้างมากเลยไปทำทรงมนก็ให้ทำให้ดูเหมือนเล็บใหญ่นะคะ เพราะฉะนั้นบีบตรงนี้ให้เล็กลงนิดหนึ่งให้เป็นทรง อัลมอนด์ค่ะ มันจะทำให้เล็บดูเรียวค่ะ